โครงการพระราชดำริ ของในหลวง รัชกาลที่เก้า มี สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด โครงการ นี่คือโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มแม่น้ำอาว ซึ่งหลายๆคนสนใจ แต่ไม่มีข้อมูลให้หา หรือข้อมูลที่มีแต่หนังสือเยอะแยะไปหมด จนแทบจิบกาแฟรอ วันนี้เราจะมาเสาะหาข้อมูล เบื้องลึก เบื้องหลัง ความเป็นมาของโครงการนี้ให้ฟังนะครับ ความเป็นมาของโครงการ จัดหาพื้นที่เหมาะสมรองรับราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างแม่น้ำอาว และดำเนินการร่วมกิจกรรม เพื่อส่งเสริมพัฒนาอาชีพเกษตรกร พื้นที่ในโครงการและพื้นที่ สาม อำเภอ คือ หนึ่ง อำเภอป่าซาง อำเภอบ้านโฮ่ง และอำเภอเวียงหนองล่อง รวม ยี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพิ่มประสิทธิภาพ โดยมีองค์กรต่างๆ ของหมู่บ้านดูแลรักษา รวมทั้งช่วยบริการแหล่งน้ำเพื่อเพิ่มโปรตีนประเภทปลา สาม เพื่ออบรมเผยแพร่ ด้านการเลี้ยงปลา การอนุรักษ์ปลา และการอนุรักษ์ทรัพยากรประมง สี่ เพื่อให้เกิดรายได้จากการจับปลาจากแหล่งน้ำธรรมชาติ ห้า เพิ่มแหล่งผลิตโปรตีนประเภทปลาให้แก่นักเรียนได้รับประทานเป็นอาหารกลางวัน เป้าหมาย ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจำนวน สองร้อย ราย เพิ่มผลผลิตการประมงในแหล่งน้ำจำนวน หก แห่ง ประมงโรงเรียนจำนวน หก แห่ง ฝึกอบรมเกษตรกร สามร้อยยี่สิบ ราย ติดตามและแนะนำเกษตรกร สิบ ครั้ง นี่คือวัตถุประสงค์และเป้าหมายของโครงการนี้